สวัสดีจ้าป้าเกดเด้อจ้า มื้อนี้ป้าเกดพามาเก็บบักกูดจ้ะ เก็บบักกูด นอร์เวย์จ้ะ นี่แหละจ้ะ ปีนี้ป้ามาเกือบช้าเกินไปจ้ะเกือบสายเกินไปยาวยาวจังพุ่นนะ เพราะว่าปีนี้ก็ อากาศมันเย็นอยู่นะจ๊ะอาจจะอากาศเย็นอยู่ก็เลย นึกว่าสิบ่ทันใหญ่เนาะ เดี๋ยวปีหน้าก็ว่าสิ เที่ยวไปปลูกก่อนนะปีนี้ ปลูกไว้บ้านเฮามันจังสิรู้ว่า ยาวซ้ำใด เนี่ยคิดว่าป้าเสี่ยวเอาตรงนี้แหละจ้ะ พอเอาตรงนี้เราไปปลูกบ้านจักหน่อย จังสิรู้ว่าสิยาวสิสั้นซ้ำใดเนาะ มาก็มาไก่เติบนะจ๊ะมาไก่เติบก็ จังสิรู้ว่า มันออก ตรงยาวยาวแค่ไหนเราจังสิได้มาถึงเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็น เป็นป่าน้อยๆอยู่นะจ๊ะป่าน้อยๆอยู่ข้างห้วยเพิ่นนะจ๊ะ ข้างห้องเมืองเพิ่นนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ น่ะน้ำไหล น้ำไหลมาจากถึงเขาพุ่นน่ะวะ นั่นจ้ะ เดี๋ยว ป้าเกดสิ เก็บก่อนเด้อเก็บน้ำกันเนาะจ้ะ เก็บผักกูดน้ำกันจ้าเก็บบน ทางล่างหัน ทางล่างหันโป่งก้อนนะเนาะโป่งก้อนก็เลย ยาวยาวแล้วพุ่นน่ะ โอ้เสียดายมาแต่แต่ตั้งแต่คนเนาะ เอาอันนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก็เอาที่มันบ่ทัน ยาวเนี่ย เอาทาง เอาทางยอดยอดนี่แหละเนาะจ้ะเนี่ย นี่แหละจ้ะ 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 เดี๋ยวเอาไป ลวกเซแข็งมาจากน้อย ไม่กินยามบ่มีจ้ะ เพราะว่าผักกูดชนิดนี้ก็ เบิดหน้าหิมะแล้วก็ กะสิปรุงนะจ๊ะปรุง ครั้งเดียวได้กินครั้งเดียวนี่แหละ กินครั้งเดียวนี่แหละ ต้นนี้งามจังเลย งามจังเลย งามจังเลย งามจัง กระเทือนแดเด้อจ้ะ กล้องกระเทือนแด เอาจงไว้จากสามอันติ จงไว้จากสามสามก้าน จงไว้จากสามก้าน นี่แหละจ้ะ เอาโกนี้ โกนี้อีกก่อน ทางถึงนี่ คือยัง คือยังบ้อนยาวหลายเที่ย โอ้เกือบซ้าเกินไปเนาะ มาก่อนจาก สี่ห้ามื้อหลังหันสี่ห้ามื้อก่อนหันก็คือสี่ กำลังดี นะจ๊ะ นี่จ้ะ ป้าตัดต่อบ่เป็นเที่ยก็ เพราะว่าป้าเอา แท็บเล็ตมาเนี่ย แท็บเล็ตมา แล้วป้าตัดต่อบ่เป็น คันแท็บเล็ตนี้ก็โหลดโหลดอัพโหลดลงง่ายเลยจ้ะ คันแม่นมือถือแล้ว โหลดแค่สามนาทีนั้นก็ตั้งสี่ห้าชั่วโมงจ้ะก็เลย ลองเอาแท็บเล็ตนี่แหละจ้ะ แท็บเล็ตมาถ่าย ถ่ายก็ หันละจ้ะถ่ายยาวๆไปโหลด นี่แหละจ้ะ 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 เดี๋ยวป้าเจียว ป้าเจียวกล่องไว้ทีละ เก็บแล้วก็เอากล่องไว้จังค่อยมาเก็บทีหลังเอา เอาจากน้อย แช่แข็งไว้จะกินจาก น้อย อ่ะ สิเก็บไปให้ หมูน้ำ เก็บไปให้หมูน้ำจากน้อย โกนี้ก็โกนี้ก็เอกำลังงามเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ กำลังงามเลย นี่จ้ะอ่อนเบิด อ่อนดีจัง เนี่ย อ่อนดีจัง นี่แหละจ้ะ พี่ พี่ เดี๋ยว เอาโกนี้ปะเนี่ย เอาโกนี้อีกไหม เอาโกนี้อีกไหม นี่ นี่จ้ะ จงไว้ ขาโกจาก สามกิ่งโอ้อันนี้หักเลยเนาะ โอ้หักก็เอาเสียดาย วางไว้ฮะ โกนี่ก็ กำลังตุ่มๆเลยอะ กำลังตุ่มๆเลย นี่จ้ะ หมู่เพิ่นบ่กินอัน หมู่ คนนอร์เวย์นะ กินเป็นกินแต่เฮานี่แหละจ้ะ กินแต่เฮานี่แหละไทยเฮาไทย คนไทยลาวเฮานี่แหละจ้ะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้กำลังตุ้ม ทางนี้กำลังตุ้มดุเนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้แบบนี้แห้งแห้งแซ่บเนี่ยเป็นไหม แซ่บนะจ๊ะแบบนะ เนี่ยจ้ะ แซ่บ เถื่อนเลยเด้อจ้า นี่แหละจ้ะ อากาศหนาวแล้วก็เลย คิดว่า บวนยาวเชียว่าปะ เกือบซ่าเกินไปเนาะ นี่จ้ะก็พอ นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ เอาแท็บเล็ตมามันก็ ก็บ่ถนัดปานใดแหล้วเนาะ <laughs> มือถือก็ มันหันนะมือถือ เก่าแล้วจ้ะเอาแล้วก็เลยโหลดลงยากจ้ะ นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวป้าสิ ลองเอาวางเบิ่ง เอาวางไว้บนนี้ติห โอ้คือสิบ่ได้ คือสิบ่ได้ต้อง ไปเก็บน้ำกันจ้ะ เก็บน้ำกัน โอ้ คุณนะผัก ผักนอกฝรั่งอะ โอ้ป้าที่ค่อยๆลงบนนี้ข้างห้วยนี้ เนี่ยมากดกูดบักนอกฝรั่งอะจ้ะ นอกฝรั่ง เป็นดอกแล้วจ้ะดอกสีเหลืองเหลือง ดอกสีเหลืองเหลือง นี่แหละจ้ะ เก็บผักกูดโต ก็ หลายนาทีแล้วเนาะจ้ากะ ป้ากะที่ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้า ขอขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า